สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ AD ON ได้มาตั้งงานพร้อมสาธิตการใช้งานให้กับลูกค้าบริษัท CHANWANICH นะคะ และบูธที่ลูกค้าเลือกใช้วันนี้คือบูธ EXPRESS งานพิมพ์ INKJET ระบบแม่เหล็กบังคับชิด ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นรุ่นยอดฮิตของเราเลยค่ะ โครงสร้างเป็นแบบ kangaroo bar แม่เหล็กบังคับชิด ผลิตเองโดย AD ON รับประกันความแข็งแรงและสวยงามสุดๆ ส่วนงานพิมพ์นะคะ ใช้ระบบ INKJET On บน พี วี ซี สีสันสดใส คมชัดทุกองศา ด้วยหมึก Eco Solvent จะมุมไหนก็โดดเด่น ที่สำคัญคือติดตั้งง่ายมาก แค่แขวนภาพแล้วปล่อยไม่ต้องเร่งให้เสียเวลา ใครที่ชอบความรวดเร็วต้อง love แน่นอนค่ะ และพิเศษสุด ลูกค้าท่านนี้ยังเลือกออปชั่นเสริม เป็นชั้นวางภายในบูธ ไว้ตั้งโชว์สินค้าหรือวางโบรชัวร์ได้แบบเก๋ๆ ดูเป็นมืออาชีพสุดๆ ไปเลยค่ะ รวมๆแล้วบอกเลยว่า บูธ EXPRESS รุ่นนี้ให้ภาพลักษณ์ที่ทั้งสวยงาม ทันสมัย โดดเด่นไม่เหมือนใคร ติดตั้งง่าย ขนย้ายสะดวก ให้การออกบูธของคุณไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอีกต่อไปค่ะ ใครสนใจสินค้าแบบนี้สามารถติดต่อเราได้ตามช่องทางที่ขึ้นบนหน้าจอนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดติดตาม AD ON เพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆ และรีวิวบูธสวยๆ จากเราค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ